รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อสังหาในเครือชีวากรุ๊ป โรงพยาบาลนวมินทร์
โรงแรม คอนโด รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรร โฮสเทล ในคอนเซปต์อากาลิโกไฮโซ low cost ในเครือชีวาบุรี บ้านชีวาชาเล่ บ้านในฝันของคนรักธรรมชาติที่เขาใหญ่
สวัสดีครับแฟนๆชาวคนรักบ้านครับพบผมอาจารย์เชี่ยวนะครับเป็นประจำ ทุกบ่ายสอนสบายครับ หนาวแล้วครับที่เขาใหญ่ <laughs> หนาวมากครับเมื่อคืน หมอกลงตอนเช้า ไม่ได้วิเศษกว่าปลายฝนต้นหนาวครับที่นี่ นับจากนี้ไปก็จะเริ่มหนาวขึ้นเรื่อยๆครับแล้วอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลมาร่วม400 เมตรนะครับ กว่าครึ่งกิโลครับที่เชียวเวชนะครับผมอยู่ที่เชียวเวชครับเป็น ศูนย์ เวชศาสตร์ ชะลอวัยและฟื้นฟูวัยครับที่นี่มีสวนที่สวยมากเลย มีน้ำตกน้ำพุนะครับ6 อครบ นะฮะอากาศที่ยอดเยี่ยมโอโซนเจ็ดของโลก อารมณ์ก็ยอดเยี่ยมครับ อาหารนะฮะข้างหลังผมคือชิวาโคซี่อาหาร slow food อาหารวีแกนอาหารออร์แกนิกครับ อาหารก็ยอดเยี่ยม ออกกำลังกายนะเดี๋ยวบ่ายนี้ผมจะว่ายน้ำแหละนะครับ ขี่จักรยานของผมเนี่ย ที่ยอดเยี่ยม อายุรเวชนะครับที่นี่มีทั้งแพทย์แผนไทยแพทย์แผนปัจจุบันที่ยอดเยี่ยม และอสุดท้ายคือ อยู่อาศัยที่ยอดเยี่ยมครับ จริงๆแล้วเราเชื่อแนวคิดเรื่อง Blue Zone ครับ Blue Zone นี่ก็มาจากดร.แดนบิลเดอร์นะครับ ซึ่ง ตอนที่เราทำ programming ที่นี่ครับก่อร่างสร้างรูปชีวา Sanctuary เนี่ย ผมได้กรอบความคิดของแดนบิลเดอร์ซึ่งทำงานวิจัยให้กับ National Geography ครับ ซึ่งเป็นงานวิจัยท้าโลกครับ คือแม้แต่หมอสันจะยอดศิลป์นะครับ คุณหมอเอคุณหมออากภาก็เชื่อเรื่อง Blue Zone Blue Zone คืออะไรครับ คือมีที่ในโลกนี้นะครับมีที่แค่5แห่งโลกเท่านั้นครับ ที่คนมีเฉลี่ยเกิน100 ปีโดยไม่ไปหาหมอไม่ทานยาไม่น่าเชื่อนะครับ แล้วแดนบิวเตอร์ก็ค้นพบว่าไอ้5แห่งในโลกเนี่ย เขามีเหมือนกันอยู่ 9 อย่างเขาเรียก Power Nine นะครับที่นี่เราเอา Power Nine ให้ครบ 5 ที่มีอะไรบ้างครับที่ โรมารินดาแคลิฟอร์เนีย ที่เอคูเรที่กรีซนะครับ ที่คอสตาริกาแหลมนิโคยานะครับ ซาร์ดิเนียอิตาลีแล้วก็ที่เอเชียที่โอกินาวาครับเพราะนั้นเนี่ย เป็นไปได้ไหมครับที่จะทำให้ที่ตรงนี้ครับเป็น Blue Zone แห่งที่ 6 ในโลก ที่คนมีเชื่อเกิน100 ปีไม่ถึง100ก็95 ปีก็ได้ครับผมเชื่อว่าผมตอนนี้ผม61ย่าง62นะฮะผมต้องการอยู่ถึง95 ปี ผมจึงสร้างนี่ขึ้นมาครับที่นี่สวยแล้วกันครับ ชีวาซังรีเนี่ยจริงๆแล้วมีระบบเวทที่ซับซ้อนนะครับ มีตั้ง8ระบบที่ซ้อนกัน 8-9 ระบบครับมีทั้งคอนโดมิเนียมนะครับอยู่อาศัย แบบขายขาดและการลงทุนครับตอนนี้ เกือบจะหมดแล้วครับเหลืออีกไม่กี่หน่วย นะตอนนี้เราสร้างไปประมาณ900กว่าหน่วยแล้วครับ น่าจะเป็น complex ที่น่าจะใหญ่สุดในเขาใหญ่ตอนนี้ครับ เรามี ศูนย์แพทย์นะครับที่เราเห็นเนี่ยนะครับ อยู่ดีแล้วนะครับ ต้องมีหมอดีด้วยอายุรเวชนะเรามี สวนชีวออร์แกนิก้านะครับสวนผักออร์แกนิก เราปลูกทุกอย่างเราทานได้ครับแล้วเราก็ทานทุกอย่างที่เราปลูกได้นะครับ เราปลูกข้าววันแม่ สิงหาคมเกี่ยวข้าววันพ่ออีกไม่นานก็เกี่ยวข้าวแล้วครับมาเกี่ยวชนะแม่เกี่ยวครับ เรามีโรงแรมนะฮะมีชีวาคันทรีเป็นโรงแรมนะครับเป็นแบบ boutique hotel นะครับ เรามี sport club นะครับ เรามี ศูนย์ที่เราภูมิใจมากเลยคือชีวาปาวตี เป็นศูนย์ที่ดนตรี กวีแล้วก็ศิลปะนะครับเพราะฉะนั้นคนอยู่ที่นี่เนี่ย สิ่งหนึ่งที่แดนบิวเตอร์ค้นพบคือในภาวนาคือต้องมีกัลยาณมิตรต้องไม่เหงาครับ ที่นี่จะต้องมีชีวิตชีวา ตลอด 24 ชั่วโมงครับตื่นขึ้นมาตอนตี 3 ตี 4เนี่ยก็ไปทานช็อกโกแลตร้อนๆไปจิบ เมื่อสักครู่นี้ผมก็จิบน้ำผึ้งผสมมะนาวนะครับ อะไรที่ยอดเยี่ยม สิ่งเหล่านี้เราเชื่อว่าเราน่าจะอยู่เกิน100 ปีได้ครับ แล้วโรงเรียนอีกอันหนึ่งที่เราภูมิใจมากเลยคือชีวาชาเล่นะครับเป็นบ้านเดี่ยวนะครับก็เกิดจาก หลายๆท่านมาดูคอนโดมิเนียมเราแล้วเขาบอกว่าห้องเล็กเกินไปนะครับ24 ตารางเมตรเล็กเกินไป50 ตารางเมตรเล็กเกินไป อาจารย์ช่วยสร้างบ้านผมได้ไหม75 วา ชั้นเดียวก็ได้2ชั้นก็ได้ครับ เราก็เลยสร้างนะครับตอนนี้ก็ เหลือหลังสุดท้ายแล้วนะครับหลังแรกก็น่าจะโอนกันไม่กี่วันนี้ครับเป็นของคุณหมอท่านหนึ่งท่านอยู่โรงพยาบาลพญาไทครับท่านก็จะมา พักผ่อนที่นี่มา retire ที่นี่ครับ แต่ที่เรากำลังมีความสุขอยู่ที่นี่ครับ ไม่แฟร์ครับ เราต้องส่งใจไปช่วย เพื่อนร่วมชาติของเรา น้ำท่วม นะครับ นะผมนึกถึงเพลงลูกทุ่งโบราณนะ น้ำท่วมยังดีกว่าฝนแล้งตอนนี้ไม่ใช่ครับ สาหัส กรุงเทพ จากที่ผมเรียนปริญญาเอกทางด้านการวางผังมานะครับ กรุงเทพเนี่ยอยู่บนพื้นที่ที่เป็นเขาเรียกอลูเฟียม เป็นพื้นที่ ตกตะกอนทับถมครับ ในอดีตนะฮะทะเลเนี่ยว่ากันว่าไปถึงลพบุรีเลยนะครับ ค้นพบ อย่างที่ปากช่องที่เขาใหญ่เนี่ยมีหินมี slate ครับมีหินกาบ ถ้าดูหินกาบเนี่ยจะเห็น สาหร่ายนะครับแสดงว่าที่นี่เคยอยู่ใต้น้ำมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น แต่การทับถมของการตกตะกอนนะครับของลุ่มน้ำเจ้าพระยาเนี่ย กรุงเทพเป็น swamp เป็น Venice of the East นะครับ ซึ่งฝรั่งเรียกว่า Venice ด้วยซ้ำ Venice of the East คือเต็มด้วยเครือข่ายลำคลองครับ Professor Ross King ที่เมลเบิร์นที่อาจารย์ที่ปรึกษาผมบอกว่า เรามีทางระบายน้ำที่ยอดเยี่ยมครับ แต่นิจา เราไปถมคลองครับ ไม่รู้ว่าสมองซีกไหนคิดนะฮะ ถมคลองก็แทนที่ด้วยหลอดกาแฟด้วยท่อระบายน้ำ ไม่มีทางหรอกครับ กรุงเทพ น้ำท่วม1,000,000%กรุงเทพกำลังทรุดลงเรื่อยๆนะครับ ถ้าที่ผมเคยบอกว่าที่ลาดพร้าวนะครับ สูงจากน้ำทะเลประมาณ 10 เซนเนี่ยตอนนี้จะเหลือสัก 5 เซนแล้ว เมื่อไหร่น้ำทะเลหนุน น้ำเหนือไหลหลาก เมื่อนั้นนะฮะ หายนะที่เกิดขึ้นตอนนี้ครับ ระบายน้ำไม่ทัน ตอนที่ผมทำงานที่ชัยพัฒนาครับ กรุงเทพถูกโจมตีมาทั้งหมด 3 ด้านด้วยกันครับ ที่หนักสุด สายตรงก็คือปิงวังยมน่าน ผ่านนครสวรรค์เจ้าพระยานะครับลุ่มเจ้าพระยาเห็นสายธาราไหลล่องเนี่ยนะครับ ท่วมกันแจ็คอักเลยครับ ซีกขวา เรามีน้ำจากเขาใหญ่นี่แหละครับ เขาใหญ่นี่แหละครับ น้ำตกเหวสุวัตน้ำตกเหวลกทั้งหลายเนี่ยก็ทะลักไปครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านจึงต้องทำเขื่อนขุนด่านตะการชนนะครับ เพื่อจะผันน้ำจากเขาใหญ่ นะซีกซ้าย แม่กลองฮะ ถ้าสามซีกทำงานพร้อมกันเมื่อไหร่ครับ ผมนึกถึงตอนสมัยนายกปูครับเป็นงั้นเลยนะครับ ที่ ตอนนั้นเราก็ได้ทำการออกแบบ ตอนนั้นน้ำท่วมสาหัสมากครับสมัยนายกปูเนี่ยท่วมมา4-5 เดือนนะฮะ เป็นประเทศเดียวในโลกนะครับ ที่ น้ำท่วมเครื่องบินได้ครับที่ดอนเมืองเนี่ยครับตอนนั้นทางทีมงานเราก็ออกแบบบ้านเพื่อสู้ภัยน้ำท่วม ทุกอย่างก็ยัง fresh อยู่ในหัวใจผม น้ำท่วม ผลคืออะไรครับ PM 2.5 มลพิษที่ฆ่าชีวิตมนุษย์ที่ร้ายแรงที่สุดนะฮะพออากาศเริ่มหนักนะฮะ ทั้งฝุ่นพิษ ผงพิษนะครับ คนเป็นมะเร็งทางเดินหายใจฮะ เด็กที่เกิดมา ผิดปกติ คุณแม่แท้งบุตรเนี่ยก็มาจากอากาศครับ ทางการแพทย์เราถือว่าอากาศนี่สำคัญที่สุดนะที่นี่ดูอากาศที่นี่ครับ เราดูแลธรรมชาติดีเท่าไหร่ ธรรมชาติ ก็จะกลับ ดูแลเราดีเท่านั้นครับ ชีวา Sanctuary เดินทางมา 4 ปีครับ เกือบ เข้าเส้นชัยแล้วอีกนิดเดียวนะครับจริงแล้วเข้าเส้นไปแล้วครับ สิ้นปีนี้ที่ท่านเห็นทั้งหมดเนี่ยนะครับประมาณ40กว่าไร่เนี่ย จะปิดโครงการ 100% ครับ ผมเริ่ม กลับมาโฟกัสที่ ศูนย์ชีวอายุรเวชหรือชีวเวชศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูวัยชราวัยครับ สาระในวันนี้เนี่ย เรามาคุยเรื่องการสุขภาพดีกันนะครับ ผมจะมีเซเลบหลายท่านมาเยี่ยมผมครับ ห้ามพลาดครับไปดูว่า อก6อ อากาศ นะครับ อาหาร อารมณ์ ออกกำลังกาย อายุรเวชและอยู่อาศัยเนี่ยจะทำให้เราแข็งแรงได้ไงครับ ก็ Empirical Risk ครับอย่าเพิ่งเชื่อผม ไปดูของจริงกันว่าเราทำได้แค่ไหน ครับพอผมพูดถึงศูนย์ชีวเวชนะครับซึ่งเป็นศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูชะลอวัยซึ่งเป็นหนึ่งในระบบ นิเวศของชีวาแซงจูรี่ครับ ผม พูดถึง คุณหมอสำราญอาบสุวรรณนะครับ คุณหมอสำราญสุวรรณนายแพทย์สำราญสุวรรณเนี่ยท่านเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายครับ ขั้น4นะครับเป็นมะเร็งปอดเริ่มลามเป็นน้ำเหลืองแล้ว เพื่อนท่านที่ศิริราชบอกว่าให้กลับบ้านได้แล้วเพราะมีชีวิตไม่เกิน3 เดือนนะครับโชคดี ท่านรู้จัก Gerson Therapy นะครับ จาก น้องสาวท่านที่อยู่นิวยอร์กที่เป็นมะเร็งเหมือนกันนะครับ Gerson Therapy เนี่ยจริงๆแล้วมีมานานแล้วนะครับมีมาตั้งแต่ปี 1909 แล้ว ประมาณ 113 ปีแล้วไม่น่าเชื่อครับ ดร.แม็กซ์เกอร์สันเนี่ยครับ ซึ่งบอกว่ารักษาได้ถึง 54 โรคนะครับรวมถึงมะเร็งด้วยนะครับ เมื่อประมาณ 113 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ดร.แม็กซ์เกอร์สันเริ่มรักษาตามแบบเกอร์สันนะครับ ก็ปรากฏว่าเป็นแพทย์ทางเลือกที่สะท้านวงการเลยนะครับแล้วพอท่านอายุได้ 55 ปี ประมาณปี 1936 ท่านไปนิวยอร์ก แต่ถ้าไปนิวยอร์กเพราะตอนนั้นฮิตเลอร์มีอำนาจครับ พวก คนยิวเพราะท่านเป็นคนยิวครับ ท่านอยู่เยอรมันไม่ได้ ก็ไปเปิดคลินิกที่นิวยอร์กนะครับแล้วเริ่มรักษาผู้ป่วยมะเร็ง ขั้นสุดท้ายนะครับ ปรากฏว่า หาย วงการแพทย์ตกตะลึง <laughs> มะเร็งขั้นสุดท้ายนี่คือมะเร็งมีขั้น1 2 3 4นะฮะ ขั้นสุดท้ายก็คือการเริ่มกระจายไปตามร่างกายแล้วนะฮะเข้าน้ำเหลืองแล้ว เกอร์สันก็กลายเป็นต้นตำรับของแพทย์ทางเลือกครับแล้วก็ ท่านเสียชีวิตในปี 1950 นะฮะโชคดีที่ดรชาร์ลอตเกอร์เซนที่เป็นลูกสาวเนี่ย สานต่อนะครับ เกิดเป็น Gerson Institute นะครับ ท่านดรสำราญมาเยี่ยมผมที่นี่นะครับท่านบอกว่า อาจารย์ที่นี่เหมือนเกอร์เซน ฮาวายเลย ท่านก็เลยมาเซตระบบ Gerson Therapy ที่นี่รักษา 54 โรคครับ NCD ทั้งความดันเบาหวาน หัวใจหลอดเลือดนะครับ สะเก็ดเงินพาร์กินสันรวมถึงมะเร็งด้วยนะครับเพราะนั้นเนี่ยเป็นข่าวดีครับว่าที่นี่เนี่ยเราก็เริ่มเซตระบบครับ ไปฟังความเห็นของคุณหมอสำราญกันครับว่า ท่านให้ความรู้ดีมากเลยนะครับเพราะเราอยู่100 ปีใช่ไหมครับ เพราะนั้น เราต้องพร้อมนะฮะ คือการไม่ประมาทนะครับ พร้อมกับ50โรค เป็นโรคหลอดเลือดนะครับ รวมถึงเป็นมะเร็งยิ่งมาเร็วยิ่งดีครับขั้น1ขั้น2เนี่ยโอกาสหายมีสูงเพราะที่นี่เนี่ยที่เห็นเนี่ยข้างหลังผมเนี่ยคือชีวาโคซี่ซึ่งจะเป็นครัว organic food นะครับ slow food vegan แล้วอาหารแบบเกอร์เซน ซึ่งรายละเอียดเยอะมากนะครับเดี๋ยวไป ฟังเกร็ดเล็กๆจากคุณหมอสำราญอาบสุวรรณครับท่าน ผมศรัทธาท่านมากครับผมรู้จักท่านมา20 ปีแล้วจะมีสักกี่คนครับเป็นมะเร็งขั้น4แล้ว ไม่ยอมตายนะครับแล้วสามารถที่จะ ยืนหยัดถึง70 กว่าได้แล้วท่านบอกว่า ท่านรอดชีวิตจากเกอร์เซน ท่านให้ชีวิต คนอื่นจากเกอร์เซนเหมือนกันครับ ที่เชียเวทเนี่ยเกอร์เซนก็เป็นส่วนหนึ่งของการรักษาที่นี่ครับที่นี่มีทั้งแพทย์แผนไทยแพทย์แผนปัจจุบันครับแล้วเกอร์เซนนะครับรวมถึง แนวคิดของดรแดนบิลเดอร์เรื่อง Blue Zone ครับไปฟังคุณหมอ สำราญครับว่าแกพูดน่าฟังครับน่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะครับ
ผมดำรงตำแหน่งนายแพทย์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับหลังจากที่จบแพทย์ไปใหม่ๆแล้วก็ ไปดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาอยู่ปีหนึ่ง ตำแหน่งสุดท้ายก็คือ ไปเป็นผู้ช่วยผู้ตรวจการกระทรวงสาธารณสุขได้7 เดือนนะครับปรากฏว่า ผมมีอาการป่วยนะ ด้วยอาการเจ็บชายโครงด้านขวา ไอนิดหน่อยมีเลือดออกนะครับผมก็ไปเอ็กซเรย์ ปรากฏว่ามีน้ำท่วมปอดมีก้อนที่ปอดข้างขวา ไปทำคอมพิวเตอร์สแกนนะครับ ปรากฏว่าเป็นโรคมะเร็งกระจายไปที่กระดูกซี่โครงอันที่5นะครับแล้วก็ไปที่สะบักสองข้าง ไปตรวจที่โรงพยาบาลศิริราชเนี่ยผลชิ้นเนื้อออกมาเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายในระยะกระจายไปหลายที่นะครับนะในระหว่างที่รอจะให้เคมีอยู่2 เดือนเนี่ยผมใช้วิธีของนายแพทย์แม็กซ์บีเกอร์สัน ซึ่งท่านเป็นแพทย์ ยิวเยอรมันนะครับนะ เป็นผู้ คิดทฤษฎี Gerson Therapy ด้วยตัวของท่านเองจากการที่ท่านไปเป็นโรคไมเกรนโดยวิธีปรับอาหารการกินโรคเบาหวานความดันไขมันโรค วัณโรคผิวหนัง โรคสะเก็ดเงินโรคออทิสติกอะไรต่างๆเนี่ย ปรากฏว่าได้ผลนะครับนะ หลังจากที่ท่านเสียชีวิตไปเนี่ยลูกสาวคนเดียวของท่านก็สืบ เจตนารมณ์ตรงนี้นะครับเอาวิธี Gerson Therapy มาใช้ในการบำบัดโรค50กว่าโรคที่ผม ยกตัวอย่างมาเนี่ยนะครับ ชื่อลูกสาวของท่านคือดร.ชาร์ลอตเกอร์สัน ผมนายแพทย์สำราญอาบสุวรรณก็ได้ไปเป็นลูกศิษย์หลังจากที่ผมหายจากโรคมะเร็ง รักษาวิธีของท่าน5ปีเนี่ย คำว่าวิชาของเกอร์สันหรือ Gerson Therapy เนี่ยมีหลักอยู่การรักษาอยู่4ตัวนะครับก็คือ1ใช้อาหารเกอร์สัน โดยไม่มีเนื้อสัตว์ไม่มีไข่ไม่มีนมไม่มีเนยไม่มีชีสนะครับ ไม่มีปลาไม่มีเนื้อวัว เนื้อหมูเนื้อแกะอะไรไม่มีนะครับนะ
ร่วมฉลองความสำเร็จกับคอนโดเดอะชีวาแซงจูรี่เขาใหญ่ พร้อมเข้าอยู่แล้ววันนี้ จัดโปรพิเศษจากราคา 1,500,000 บาท เหลือเพียง 899,000 บาทเท่านั้น พร้อมโอนโฉนด ฟรีค่าส่วนกลาง 1 ปี สิ่งอำนวยความสะดวกและระบบนิเวศครบครัน อาทิ ร้านอาหารสระว่ายน้ำ สวนนันทอุทยาน ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูชะลอวัย ชีวเวช สปอร์ตคลับ ชีวาเรเจน อาคารย้อนวัยวันวาน โทรจองด่วนที่ 081 421 8323 090 107 7992 เติมชีวิตใหม่ให้มีชีวา ท่ามกลางธรรมชาติอันแสนบริสุทธิ์ เขาใหญ่ โอโซนอันดับ 7 ของโลก เปิดแล้วโครงการชีวาชาเล่ บ้านในฝันของคนรักธรรมชาติที่เขาใหญ่ บ้านเดี่ยว 2 ชั้นขนาด 75 ตารางวา 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ พร้อมพื้นที่ใช้สอยกว่า 200 ตารางเมตร จอดรถได้ 4 คัน สิ่งอำนวยความสะดวกและสาธารณูปโภค ครบครัน พร้อมรับสิทธิสุดพิเศษใช้คลับเฮาส์ฟรี 5 ปี อาทิสระว่ายน้ำ sport complex พิเศษโปรโมชั่นช่วงนี้จากราคา 4,900,000 บาท เหลือเพียง 3,990,000 บาทเท่านั้น พร้อมรับแคมเปญแถมฟรี แอร์ เครื่องทำน้ำอุ่น และฟรีค่าธรรมเนียมวันโอน โทรเลยอย่าคิดนานที่ 081 421 8323 090 107 7992 ชีวาชาเล่ บ้านรักธรรมชาติ โอโซนอันดับ 7 ของโลก